สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะพี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะวันนี้นะคะก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเช่นเคย Day ที่ 81 แล้วค่ะพี่น้องนะคะวันนี้ก็ Day 81 แล้วนะคะพี่ญาญ่ามาแบ่งปันทุกมื้อนะคะพี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษนะคะ สวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีค่ะพี่ญาญ่าอยู่ประเทศอังกฤษค่ะนะคะเห็นระบบ TSW แล้วก็เป็นตัวแทนผู้สาวสิทธิ์งามค่ะ นะคะ อยู่ลับเบิร์กโคเวลค่ะพี่น้อง <laughs> อยู่ไกลๆกับเลสเตอร์ค่ะพี่น้องนะคะพี่ญาญ่านะคะก็เป็นตัวแทนผู้สาวสินงามพร้อมค่ะ ชุดไทยสวยๆที่เอื้อยใส่อยู่นี่ก็ เอื้อยเป็นคนนะคะ เป็นคนขายนะส่งทั่วโลกค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันนะมาแบ่งปันเรื่องดีๆค่ะแบ่งปันเกี่ยวกับทางลัดที่เฮาใส่ส่วนมากเฮาก็ใส่อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าใส่แบบใดมันจะดีนะคะ วิธีสั่งจิตใต้สำนึกของเฮาให้ทำงานได้ไวขึ้นพี่น้อง แล้วก็สั่งให้เขานะคะเฮ็ดให้เฮานะคะประสบความสำเร็จได้ค่ะนะคะ การที่เฮาสิสั่งจิตของจิตใต้สำนึกของเฮาให้เขานะคะ จดจำเรื่องดีๆ ก็เป็นเฮาต้องใส่ประโยคที่มันเป็นประโยคง่ายๆ เป็นประโยคที่มันมีความหมายดีๆอะพี่น้องนะคะ เป็นประโยชน์ ถ้าเฮาจะสั่งเฮาก็ต้องสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนค่ะพี่น้องมันสิได้ไวนะคะ เรื่องเงินก็เอาเรื่องเงินอย่างเดียวก่อน เอาเรื่องเงิน หรือเรื่องความรักก็เรื่องความรัก เรื่องสุขภาพก็สุขภาพไปเลย ความสัมพันธ์ความรักก็ความรักไปเลย หรือว่าการงานการเงินก็คือเฮาก็สั่งนะคะ สั่งเอาเงินก็เอาเงินแบบนี้ค่ะพี่น้องมันสิได้ไวนะคะเฮาต้องมีประโยคนะคะ ประโยคที่มันเฮ็ดให้เฮาอะจดจำนะคะเฮาก็สั่งตอนก่อนนอนนะคะก่อนนอนตอนกลางวันหรือว่าตอนเช้าได้ยิ่งสามเวลาได้ยิ่งดี ยิ่งโฟกัสยิ่งจดจ่อยิ่งดีค่ะ การที่เฮาสิสร้างจิตใต้สำนึกของเฮาให้เชื่อนะคะเฮาจะต้องมีสภาพจิตที่ดีพร้อมกับพี่น้อง สภาพจิตเฮาก็ต้องดีพร้อมนะคะแล้วเฮาทุกครั้งที่เฮาสิมีการสร้างออกไปนะคะ จิตใจของเฮาจะต้องเป็นคนอารมณ์ดีค่ะพี่น้องเฮาต้องอารมณ์ดีก่อนที่เฮาคือกันกับตอนที่เฮาขอพรนะตอนที่เฮาขอพรไปบนบานศาลกล่าว หรือว่าไปขอพรจากสิ่งใดก็ตามหรือว่าของขลัง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆคือกันกับพี่น้องนะคะ มันตรงนี้เลยค่ะเฮาจะต้องมีอารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ของเฮาจะต้องดีนะคะ เป็นคนที่มีความสุขคือรู้สึกหัวใจฟูรู้สึกปิติเฮาจังจะขอหรืออธิษฐานแล้วมันได้ผลจริง ถ้าเฮาไปในตอนที่เฮาอารมณ์บ่ดีเครียดหงุดหงิด อารมณ์บ่ดีหงุดหงิดโอ้ยอารมณ์เสียแบบนี้เฮาสิขอพรบ่ได้ผลกับพี่น้องนะคะเฮาต้องไปด้วยอารมณ์ที่แจ่มใสอารมณ์ดี หัวใจฟูหัวใจพองโตแบบใดพี่ญาญ่าก่อนที่เฮาสิขอพรนะคะก่อนที่เฮาสิขอพรก็คือกันนะพี่น้องเฮาจะต้อง ขอบคุณก่อนบางคนนี่ไปขอพอรอหาจังซี่บางคนอาจจะพอรอหาบางคนท้าวสุนานารีแล้วแต่เฮาบางคนก็หลวงพ่อโตหลวงพ่อเงินแล้วแต่เฮานะคะตอนที่เฮาไปนะเฮาต้องนะขอบคุณก่อนอาจจะขอบคุณทุกสรรพสิ่งอยู่ตามนั้นค่ะพี่น้อง หรือนั่งสมาธิให้เพิ่นก่อนคือเฮาต้องไปให้ก่อนก่อนที่เฮาขอพรหรือคือเฮ็ดให้หัวใจเฮาพองโตก่อนเฮาให้ก่อนแบบนี้ก็คือเฮาขอบคุณนะคะขอบคุณถนนขอบคุณบ้านของเฮาหรือว่าขอบคุณ สิ่งใดที่เฮามองเห็นเฮารู้สึกขอบคุณนะคะหรือเห็นต้นไม้ก็รู้สึกขอบคุณต้นไม้ที่ให้ร่มเงาเฮ็ดให้เฮามีอากาศดีๆหายใจหรือขอบคุณอากาศที่เฮ็ดให้เฮาหายใจได้ทุกคนทั่วโลกหายใจอากาศบ่เคยขาดแคลนเลยเฮาก็ขอบคุณหรือขอบคุณร่างกายของเฮาขอบคุณประมาณ10อย่างขึ้นไป17อย่างขึ้นไปพี่น้องพอหัวใจเฮามีความสุขหัวใจพองโตนั่นคือการปิตินะคะอันนี้เป็นที่แพงเลยนะคะที่เฮาสิไปขอพรนะคะเฮาต้อง ขอบคุณจนหัวใจเฮาพองโตคือเฮาเกิดคลื่นแห่งความปิติสุขค่ะคือหัวใจฟูนั่นเฮาสามารถที่จะบนบานศาลกล่าวอิหยังก็ได้ค่ะพี่น้องเฮาสิได้ผลนะคะคือการสร้างจิตใต้สำนึกของเฮาก็คือการที่เฮาไปขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือการเฮาจะต้องอารมณ์ดีหัวใจฟูก่อนที่เฮาสิโปรแกรมจิตเฮานะคะเฮาต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเห็นอยู่ตรงหน้าหรือเฮาขอบคุณครอบครัวของเฮาขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณร่างกายของเฮาก่อนจนหัวใจเฮานี่หัวใจฟูแล้วเฮาสิรู้สึกเองเวลาเฮาขอบคุณเฮาสิรู้สึกหัวใจฟูหัวใจพองโตเหมือนกับขนลุกอะมีเหมือนกับไฟฟ้าสถิตมันแล่นตามร่างเฮาเฮาสิเหมือนกับคือมันกับขนคิงลุกประมาณนี้ค่ะพี่น้องแล้วเฮาก็จังสั่งจิตใต้สำนึกของเฮาพี่ญาญ่าสิมีคำของพี่ญาญ่าพี่ญาญ่าก็ชอบเว้าหลายเลยติดปากพี่น้องเว้าบ่อยเลยโอ๊ยโชคดีฉันเป็นคนโชคดีนะคะฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินพี่ญาญ่าจะชอบเว้านะโคตรโชคดีโอ้โชคดีจังเลยอีหยังเกิดขึ้นโอ้โชคดีพี่ญาญ่าสิเว้าเป็นคำสร้อยของเจ้าของเลยโชคดีจังเลยโชคดีจังเลยเงินเขาก็โชคดีจังเลยบอกแล้วว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินพี่ญาญ่าจะเฮ็ดแบบนี้นะคะกับจิตใต้สำนึกเจ้าของนะจะสั่งเขาตลอดเลยเวลาที่เห็นธนาคารเห็นแบงก์เห็นหยังก็สั่งพี่ญาญ่าจะจับตรงที่หัวใจของพี่ญาญ่าเลยพี่ญาญ่าจะบอกว่าอุ้ยบอกแล้วกูเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเห็นบ่เห็นรูปเงินเต็มไปหมดเลยน่าจะแบบนี้เลยบ่ว่าเงินไผก็สร้างถ้าพี่ญาญ่าเห็นพี่ญาญ่าจะคิดเลยนี่เงินกูพี่ญาญ่าจะรู้สึกเลยว่านี่เงินของฉันจะขอบคุณนะคะแล้วก็รู้สึกเลยแล้วก็โฟกัสในเรื่องเงินโฟกัสว่าเงินเขาอีกแล้วเห็นโทรศัพท์เนี่ยคนโทรศัพท์เขามาจองคิวพี่ญาญ่าจะ บอกแล้วกูโชคดีกูเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินจะบอกนี่เลยโทรศัพท์มาโทรหยังก็สร้างนะผู้ใดโทรมาก็สร้างบอกเลยเงินเขาอีกแล้วนะคะนี่คือเป็นการที่เฮาสั่งจิตใต้สำนึกของเฮาเกี่ยวกับเรื่องเงินเฮาใส่คำที่เฮาปรารถนาเฮาเลือกเอาคำใดที่มันเหมาะกับเฮากับพี่น้องบางคนอาจจะใส่คำว่าร่ำรวยสำเร็จร่ำรวยสำเร็จทองยุ้งสิล่ะค่ะพี่น้องท่องไปท่องมาสิบางคนก็บอกอุ้ยฉันหุ่นสวยและรวยมากแล้วแต่ผู้ใดจริตตรงกับคำใดที่มันเหมาะกับเฮาเฮาสิรู้สึกแล้วพอเฮาเว้าเฮาสิรู้สึกอินฟินเฮาสิรู้สึกมีความสุขนั่นคือคำของเฮานะของพี่ญาญ่าเนี่ยอุ้ยโชคดีบอกเลยว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินเนี่ยพี่ญาญ่าจะชอบคำนี้นะคะเป็นคนที่โปรแกรมแบบนี้นะเฮาโปรแกรมบ่อยๆโปรแกรมบ่อยๆนะคะจิตใต้สำนึกของเฮาเขาสิจดจำเขาก็สิรับทราบเจ้านายป๊าดมักเงินบ่เจ้านายก็สิเฮ็ดนะทุกสิ่งทุกอย่างโลกภายนอกให้มันได้เงินเข้ามาหาเฮานะเฮาสร้างโลกภายในของเฮาแล้วเฮาก็เฮ็ดงานที่เฮารักกับพี่น้องเฮ็ดงานให้เฮาดีเฮ็ดงานให้ดีๆเฮ็ดงานตรงหน้าเฮาให้ดีที่สุดนะคะบ่แม่นว่าเฮ็ดพอไปที่นะคะเฮ็ดเพื่ออยากสิเลิกไวๆก็บ่ได้พี่น้องเฮาต้องเฮ็ดงานด้วยความรักเฮ็ดงานด้วยความสนุกเฮ็ด เฮ็ดเหมือนกับเป็นงานอดิเรกกับพี่น้องเฮ็ดคือบ่ได้เฮ็ดจังซี่น่ะเฮ็ดคือเฮารู้สึกว่าสมมุติเฮาเป็นเจ้าของร้านอาหารเฮาเป็นเด็กเสิร์ฟจังซี่เฮาก็ไปซอยเสิร์ฟอาหารน่ะเฮาก็เฮ็ดเหมือนกับว่าเฮาเป็นเจ้าของร้านเลยอะเจ้าของร้านเขาสิเฮ็ดแบบใดเขาสิบริการแบบใดเฮาก็แบบนั้นเลยค่ะพี่น้องเขาจ้างเฮา 20,000 เฮาเฮ็ด 100,000 ไปเลยค่ะพี่น้องเฮาสิดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ง่ายนั่นก็คือการที่เฮาสั่งจิตใต้สำนึกของเฮาเฮาก็ลองหาคำเว้าที่มันเป็นคำเว้าประโยคสั้นๆที่เฮ็ดให้เฮาเหมือนกับว่าสั่นสะเทือนน่ะพี่น้องในจิตใต้สำนึกของเฮาสั่งจิตใต้สำนึกของเฮาให้จดจำให้เขาจำนะนึกขึ้นได้ก็โอ้ยฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินบอกแล้วบอกแล้วเห็นเงินอยู่ไสพี่ญาญ่าจะพูดเลยว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะคือพี่ญาญ่าจะโปรแกรมเกี่ยวกับเงิน เห็นเงินอยู่ไสก็พาดโชคดีฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินนะ จะเป็นแบบนี้พอเห็นเงินกับปุ๊บท่องให้ขึ้นใจเลยพี่ญาญ่าสิขายของดีเลยค่ะพี่น้องรับเงินตลอดเลยนะเงินเข้าธนาคารนะเข้าบัญชีคนโอนเข้าบัญชีบางครั้งบ่รู้ว่าโอนต้องไปโพสต์ถามว่าผู้ใดโอนเงินเข้าบ่รู้ว่าเขาซื้อสูทหรือว่าซื้อกาแฟลดน้ำหนักของพี่ญาญ่านะเพราะว่าเงินเข้ายามรับกับเขาพี่น้องนะคนเมืองไทยก็โอนเข้าจังซี่เพราะว่าเขาสั่งซื้อในเมืองไทยพี่ญาญ่าเป็นตัวแทนก็สามารถส่งทั่วโลกบริษัทส่งให้เหมือนกับถ้าอยู่เมืองไทยเหมือนกับเฮา dropship พี่ญาญ่ารับทุกทางค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดอยู่ประเทศอังกฤษพี่ญาญ่าก็เป็นเจ้าของร้านเล็บก็เฮ็ดเล็บพร้อมกับพี่น้องรับเงินทุกทางค่ะเปิดรับการไหลของเงินทุกทิศทุกทางเฮาสิบ่รับเงินฝากทางเดียวกับพี่น้องเฮาฉลาดตอนนี้โลกออนไลน์มันเฮ็ดให้เฮาสามารถที่จะรับเงินได้ตลอดนะคะถึงแม้ว่าเฮาบ่มีทุนเฮาก็สามารถที่จะเป็น dropship ได้กับพี่น้องง่ายนะคะง่ายมากเงินเข้ากระเป๋าง่ายถ้าเฮาโปรแกรมเฮาก็สิเจอพี่น้องเฮาโปรแกรมเรื่องเงินนะโปรแกรมเรื่องเงินทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อนะคะพอเฮาได้นะคะเฮาก็สามารถที่จะโปรแกรมอย่างอื่นนะคะหนึ่งเลยค่ะพี่น้องหนึ่งเลยวิธีที่หนึ่งเลยที่เฮาสิโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเฮาให้ได้ผลก็คือก่อนที่สั่งจิตเจ้าของนี่ให้เฮาเช็คอารมณ์เฮาก่อนเช็คอารมณ์เฮาก่อนว่าเฮารู้สึกแบบใดตอนนี้เอ้ารู้สึกมีความสุขบ่รู้สึกดีบ่หรือว่ารู้สึก หรือว่าเฮารู้สึกบ่ค่อยดีปานใดรู้สึกว่าเครียดๆรู้สึกว่าบ่ดีเฮาก็อย่าเพิ่งสั่งค่ะพี่น้องถ้าอารมณ์บ่ดีอย่าเพิ่งสั่งเฮาเฮ็ดจนอารมณ์เฮาดีแล้วเฮาจั่งสั่งเฮานึกได้เฮาจั่งสั่งจั่งซี้ถ้าเฮาโฟกัสบ่อยๆเฮาก็สิได้ไวค่ะพี่น้องนะถ้าสภาพจิตเฮาบ่พร้อมสภาพจิตโอ๊ยเครียดหลายคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เอ้ยเดี๋ยวก็ จ่มผัวจ่มให้ผัวจ่มให้ลูกจั่งซี้บ่ต้องสั่งค่ะพี่น้องเงียบไปเลยนะคะเวลาที่เฮาอารมณ์ดีเอาเล่นกับน้องหมาน้องแมวอารมณ์ดีมีความสุขสั่งเลยค่ะพี่น้องสั่งตามคำที่เฮาปรารถนาสั่งเลยเฮาอยากได้หยังเอาเลือกสั่งค่ะพี่น้องนั่นล่ะนะคะเฮาก็สิสามารถที่จะ ได้ตามที่เฮาปรารถนาได้แต่ว่าเฮาต้องอารมณ์ดีก่อนนะคะพี่น้องเฮ็ดให้อารมณ์เฮาให้สภาพจิตของเฮานะคะให้สภาพจิตเฮาดีก่อนอารมณ์ดีมีความสุขปิติสุขจิตใจเฮาพร้อมเฮาก็สั่งค่ะคือกันค่ะพี่น้องเทคนิคที่2เลยค่ะพี่น้องเวลาที่เฮาเริ่มสั่งจิตใต้สำนึกของเฮาเฮาต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะพี่น้องเป้าหมายให้ชัดเจนอย่างใดอย่างหนึ่งเฮาต้องมีเป้าหมายที่สิสั่งบ่แม่นสั่งไปมั่วซั่วพี่น้องเฮาต้องมีเป้าหมายนะคะอย่างเช่นเฮาปรารถนาเรื่องเงินเฮาก็สั่งเกี่ยวกับเรื่องเงินอย่างเดียวเลยมีเป้าหมายเรื่องเงินอย่างเดียวพี่น้องถ้าเฮาอยากสั่งเกี่ยวกับสุขภาพของเฮาเฮาป่วยอซอเอแซจังซี่เฮาอยากเฮ็ดให้สุขภาพเฮาแข็งแรงเฮาก็สั่งเกี่ยวกับสุขภาพของเฮากับพี่น้องสั่งอยู่สลับว่าอุ้ยฉันแข็งแรง แล้วฉันแข็งแรงฉันสดชื่นแข็งแรงเฮาก็สั่งของเฮาไปนะหรือเฮาอยากสร้างความรักโอ้ยฉันเจอคนรักฉันที่เขาซื่อสัตย์กับฉันอิหยังเฮาก็เว้าไปเฮาอยากได้อิหยังเฮาก็เว้าไปความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินนะคะหรือสุขภาพเฮาอยากได้อิหยังเฮาก็สั่งอย่างหนึ่งกับพี่น้องสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งมันสิได้ไวมันสิได้ไวถ้าเฮาสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งมันสิได้ไวสั่งเรื่องเงินกับเรื่องเงินมันสิได้ไวสั่งเช้าแลงก่อนนอนพี่น้องนึกได้ก็สั่งอารมณ์ดีปุ๊บสั่งเลยรู้สึกมีความสุขอุ้ยนั่งกินข้าวกับครอบครัวมีความสุขสั่งปุ๊บหรือว่าเล่นกับลูกแล้วรู้สึกมีความสุขสั่งเลยอ้าวนะหรือว่าเฮาไปเฮ็ดบุญแล้วอุ้ยเฮารู้สึกอิ่มบุญเฮาก็สั่งได้เลยนะสั่งได้ตลอดเวลาถ้าเฮามีความสุขนะคะแล้วนะมันก็คือกันกับพี่น้องถ้าสมมุตินะคะพี่ญาญ่ายกตัวอย่าง ถ้าเฮาสั่งอย่างหนึ่งนี่เฮาสิได้ไวเอาสมมุติเฮาไปร้านอาหารเฮาไปภัตตาคารพี่น้องเฮาไปร้านอาหารเฮาไปนั่งโต๊ะปุ๊บอ้าวโต๊ะเฮาสั่งผัดกะเพรา1จานจ้าผัดกะเพราราดข้าว1จานจ้า ไวมากเลยปึ๊บปึ๊บเฮาได้กินแล้วอีกโต๊ะข้างๆเฮาอีโต๊ะข้างๆเฮานะสั่งเอาสั่งเดี๋ยวก็สั่งหมูกระทะสั่งผัดกะเพราสั่งหมูมะนาวสั่งปลานึ่งมะนาวสั่งต้มยำสั่ง หลายอย่างนะผัดกะเพราขาหมูผัดกะเพรา อิหยังอะพริกสั่งพริกแกงสั่งต้มยำกุ้งสั่งสารพัดสั่งหลายเลยโต๊ะข้างๆเฮา เขาสิได้กินช้ากว่าเฮาได้คือกันค่ะได้กินคือกันแต่ว่าช้าเห็นบ่มันสิช้ามันสิบ่ไวถ้าเฮาสั่งผัดกะเพราจานหนึ่งปุ๊บเฮาได้กินไวคือกันกับเฮาสั่งจิตใต้สำนึกของเขาคือกันเลยกับพี่น้องนะถ้าเฮาสั่งเรื่องเงินเรื่องเงินอย่างเดียวเนี่ยนะสั่งแต่เรื่องเงินถ้าเฮาปรารถนาเงินเฮาสั่งแต่เรื่องเงินเรื่องเดียวเอามีความสุขปุ๊บสั่งปั๊บอุ้ยเงินเข้าอีกแล้วนะแล้วแต่เฮาคำที่เฮาเว้าเนี่ยให้มันแบบ ให้มันนะเฮารู้สึกอินฟินที่เฮาสั่งคำค่ะจับคำมาสักประโยคสองประโยคสั่งนะคะคือการที่พี่ญาญ่าบอกเจ้าของเลยว่าอู้ยโชคดีจังเลยฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินบอกแล้วว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินพี่ญาญ่าเห็นเงินอยู่ใส่พี่ญาญ่าก็โอ้ยบอกแล้วว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินก็จะแบบดีเพราะฉะนั้นเฮาสิมีคำสั่งบ่เหมือนกันเฮาก็ไปหาคำที่เฮารู้สึกว่าเฮาชอบรู้สึกว่าเฮาอินฟินอู้ยบางครั้งร่ำรวยหยังเฮาก็แล้วแต่เฮาสั่งเอาอันนี้คำของไผของมันกับพี่น้องจิตใต้สำนึกของเฮาสิรับรู้รับทราบจากความรู้สึกของเฮาอินฟินค่ะถ้าเฮารู้สึกอินเฮามีความสุขรู้สึกว่าเอ้ยอินได้แน่นอนได้แล้วบ่คาดหวังได้ที่เว้าไปได้หมดนะเฮาสิได้แน่นอนค่ะพี่น้องเฮาปรารถนาอีหยังเฮาก็สิได้แต่ว่าเฮาต้องมีเป้าหมายในการสั่งให้ชัดเจนกับจิตใต้สำนึกของเฮานะคะเหมือนกับเฮาไปร้านอาหารน่ะเฮาสั่งผัดกะเพราเฮาก็ได้กินผัดกะเพรานะคือกันนะถ้าเฮาสั่งหลายอย่างเฮาก็ได้กินคือกันแต่ว่ามันช้าแต่ว่าถ้าอยากได้ไวนะคะถ้าอยากได้ไวก็อย่างเดียวพี่น้องจดจ่อโฟกัสอย่างเดียวสั่งอย่างเดียวสั่งอย่างเดียวตื่นเช้ามาสั่งเลยตื่นเช้ามาอุ้ยเงินเข้ารัวๆฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินบอกแล้วบอกแล้ว โชคดีโชคดีมื้อเนี่ยอุ้ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะปูทางเรียบนี่ฉันนะลื่นปืดลื่นปืดก็เว้าไปกับพี่น้องเอาสิ่งที่เฮาปรารถนานะคะตอนกลางวันมีความสุขกินอุ้ยกินส้มตำแซ่บคักพี่น้องเอาสั่งไปอีกค่ะ นะเห็นไปร้านอาหารนะอุ้ยกินอร่อยนะนั่งกินอร่อยก็สั่งอีกค่ะแม่ค้ามาเก็บเงินเห็นเงินปุ๊บบอกแล้วนะเงินกูนะคือเฮาสามารถสั่งได้ตลอดเวลา แต่ว่าเฮาเน้นสั่งอย่างเดียวค่ะพี่น้องแล้วเฮาสิได้ไวแล้วก็สั่งตอนที่เฮามีความสุขเท่านั้นนะที่แพงก็คือสั่งตอนที่เฮาอารมณ์พร้อมสติมีความสุขพร้อมเท่านั้นค่ะพี่น้องเนี่ยคือการสั่งจิตใต้สำนึกของเฮาเฮาสั่งหยังเขาก็เฮ็ดตามเพราะว่าเขาเป็นเด็กน้อยเด็กน้อย5ขวบค่ะพี่น้องรับฟังรับสั่งรับเฮ็ดหมดสั่งเรื่องบ่ดีก็เฮ็ดให้ไวค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาใส่อารมณ์ด้านบ่ดีมากเพราะว่าคนเฮานี่สิด้านบ่ดีด้านลบปุ๊บเฮาสิไวสังเกตบ่เวลาเฮาขับรถตามถนนเฮาเห็นรถชนรถหยังกันนี่คือเฮาสิมีต่อมเผือกอะพี่น้องเฮาสิผู้ใดเป็นหยังเป็นหยังเฮาสิอยากรู้อยากเห็นส่องออกไปเบิ่งประมาณเนี่ยทุกคนเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเรื่องบวกเรื่องดีๆเฮาบ่ค่อยอยากจะสนใจเพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนใหม่ค่ะลองมาเปลี่ยนใหม่เผือกเรื่องบวกค่ะเผือกเรื่องดีๆเผือกเรื่องที่ชาวบ้านเขาได้เฉลิมฉลองกับเขาเฮาสิดึงดูดไวคือกันค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นนะคะลองเฮ็ดเบิ่งเทคนิคพี่ญาญ่าเอาไปเฮ็ดเบิ่งเอื้อยเฮ็ดแล้วมันได้ผลค่ะพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเฮาสิมียอดเงินเข้าหลายเลยค่ะถ้าเฮาปรารถนาเรื่องเงินแต่เรื่องสุขภาพเฮาก็สิสุขภาพดีค่ะพี่น้องเฮาสิแข็งแรงสุขภาพดีพี่ญาญ่าตอนแรกพี่ญาญ่าบ่ได้โปรแกรมเงินตอนแรกพี่ญาญ่าโปรแกรมสุขภาพหุ่น แต่ก่อนพี่ญาญ่าน้ำหนัก72กิโล ตอนที่มาอยู่ตอนมาจากเมืองไทยน้ำหนักแค่50กิโลค่ะพี่น้องนะพอมาอยู่ไปอยู่ไปอยู่มาเป็น72กิโลกลายเป็นหมูค่ะพี่น้องกลายเป็นหมูนะคะกลายเป็นหมูกินอุ้ยกินสารพัดนะกินสารพัดเพราะตอนนี้บ่เอาแล้วนะสั่งเจ้าของว่าเอ้ยฉันน่ะหุ่นสวยสุขภาพดีพี่ญาญ่าก็สั่งเจ้าของสลัดสั่งซัวสิหุ่นสวยได้ค่ะพี่น้องมันต้องสั่งคือกันค่ะสั่งจิตใต้สำนึกพอเฮาสั่งบ่อยๆแล้วเวลาอีหยังที่มันบ่แม่นสิ่งดีๆนะเฮาบอกว่าเฮาปรารถนาหุ่นดีสุขภาพดีนะคะ สิ่งใดที่บ่ดีที่มันเป็นอาหารที่บ่ดีต่อเฮานี่พี่ญาญ่าเห็นแล้วพี่ญาญ่าจะบ่กินแต่กี้กินทุกอย่างค่ะพี่น้องทุกมื้อนี้พอเฮาสั่งแล้วนะคะสั่งแล้วเฮาก็บ่กินเฮาเห็นแล้วเฮาก็บ่รู้สึกอยากเพราะว่าเฮาสั่งจิตใต้สำนึกจนว่าเขาจดจำแล้วว่าเฮาต้องการสุขภาพดีเท่านั้นนะคะบ่เคยเป็นโรคอีหยังเลยแข็งแรงมากค่ะพี่น้องนะคะอายุหลายแต่แข็งแรงได้ค่ะพี่น้องถ้าเฮารู้จักสั่งจิตใต้สำนึกของเฮาลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนจ้านะขอให้นอนหลับฝันดีค่ะตื่นมาเจอแต่เรื่องดีๆเรื่องราวดีๆโชคลาภวิ่งเข้าหาทุกคนเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนจ้าไปแล้วจ้า